สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอผมอีกแล้วกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาวันนี้พาเพื่อนๆมาชมอีก1เซตวันนี้วันที่ 3 ตุลาปี 68 นะเพื่อนนะมีรถมานำเสนอ 2 คันเป็นตัว4ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ผมมา rerun คันนี้นะคันนี้ไปปรับสภาพภายนอกมาให้เรียบร้อยนี่คือเจ้าตัว 2.4G เป็นตัวท็อปเกียร์ธรรมดานะครับ4ประตูยกสูงใครหาอยู่รีบเลยนะครับคันนี้ผมแจ้งราคาไปเลย 499,000 บาทมีราคาเรียบร้อยพร้อมขายเลยนะครับทะเบียน 8674 เพื่อนๆคันนี้มีตำหนิแค่ตัวฝาหน้าที่ถอดทำสีนะเพื่อนนะนอกนั้นเดิมหมดเลยรถสวยมากในส่วนของราคากับตัวรถผมว่าน่าซื้อมากๆไม่แสนไม่ปลายนะเพื่อนนะ มาดูในส่วนของโครงสร้างคันนี้เพื่อนดูนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยน็อตเดิม แต่ที่แกะไปทำสีคือฝาหน้านะเพื่อนนะก็คือน่าจะเป็นส่วนมากจะเป็นสะเก็ดหินนะครับสะเก็ดหินนี่คือไปถอดทำสีมาให้เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมคานเดิมรอยอาร์ครอยมาร์คอยู่ครบนะเพื่อนนะ นี่ครับเพจสวยๆนี่ครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งๆใครหาอยู่เกียร์ธรรมดาเพื่อนไม่ต้องรอเลยครับตัวท็อปด้วย ได้ตัวท็อปด้วยนะครับรถเป็นปี 18 นะได้ตัวท็อปด้วยไฟน่าจะเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับแล้วก็ในส่วนของ daytime running light หรือว่าไฟส่องแสงสว่างเวลากลางวันเป็น LED ไฟตัดหมอกเป็น LED นะครับตัดกับตัวโครเมียมนะครับเนี่ยครอบฝาครอบ ตัวด้านเนี่ยจะเป็นโครเมียมตัดดำเงานะสวยมากนะครับตัวนี้เป็นรุ่นที่มียอดขายเยอะมากๆสำหรับรถที่นี่นะเพื่อนนะหายากอ่ะยางไปยางกู๊ดเยียนะครับยางกู๊ดเยียยางปี 24เพื่อน ยางนิ่มๆเลยนะครับเนี่ยดอกไอ้ตัวขนยังอยู่เลยเพื่อนเนี่ยเต็มหมดเนี่ย ยางใหม่ๆเลยนะครับยางแทบวิ่งไม่เยอะเลยเพื่อนอ่ะ มาดูภายในนะครับภายใน ผมเอามาย้ำให้อีกทีนึงพอดีรถเพิ่งกลับมาจากปรับสภาพสีให้เพื่อน ทุกอย่างเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้านะครับ เบาะคนขับนะครับเป็นไฟฟ้านะเพื่อนนะ ตำหนิก็คือตรง เบาะนั่งเนี่ยก็คือตามอายุการใช้งานเนาะมันมีแตกนิดหน่อยนะเพื่อนนะเนี่ยแค่นี้เป็นเบาะหนังสีดำกุญแจได้มา1ดอกครับพวงมาลัย multifunction ครบเลยนะครับตัว ควบคุมความเร็วนะครับฟังก์ชันต่างๆเนี่ย ควบคุมเสียงพวงมาลัยอ่ะมาดูเลขไมล์เพื่อนคันนี้เลขไมล์ที่ 199,362 กิโลเมตรนะครับเป็นรถ ผู้ครอบครองรายเดียวนะครับไม่ได้ผ่านมือหลายมือนะเพื่อนนะเป็นผู้ครอบครองแค่รายเดียวนะครับฟังก์ชันต่างๆอย่างเช่น จอนะครับเป็นทัชสกรีนนะเพื่อนนะเป็นทัชสกรีนนะครับแล้วก็ ในส่วนของเนี่ย เดี๋ยวผมเข้าเกียร์ถอยก่อนซิว่ามีเกียร์มีนี่ กล้องหลังนะครับทำงานได้ปกติพอดีผมเปิดฝาท้ายไว้มันก็เลยเห็นมุมที่ต่ำนะครับ เนี่ยก็คือตัวท็อปเพื่อนๆสวยงามเผื่อใครหาอยู่ เกียร์ธรรมดา นะครับเดินหน้า6 speed นะตามนี้เลยเพื่อนฟังก์ชันต่างๆใช้งานได้ปกติ นะครับ เพื่อนๆดูเอานะครับ เนี่ยสวยๆเลยโครงสร้าง น็อตไม่เคยขยับเลยนะครับเนี่ย ผมรีบออกมา รีวิวให้เพื่อนๆดูอีกหนึ่งรอบนะหลังจากที่ตอนที่เข้ามาเนี่ยรถยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับอ่ะ ที่พนักพิงด้าน ฝั่งคนขับไม่ใช่ตัว ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะก็ที่พักแขนวางแก้วได้2ตำแหน่ง แอร์หลังพร้อมนะครับยังเริ่มเป็นตัวท็อปนะเพื่อนนะ 499,000 บาทครับเพื่อนๆรีบมาเอา เกียร์ธรรมดาด้วยหายาก นะครับเนี่ยสวยๆเลยแครี่บอลทรงเสมอเก๋งแถมไปเลยนะครับ เพื่อนดูแคสซีสวยๆเลยนะครับ เนี่ย อันนี้คือเก็บงาน ส่วนภายนอกให้เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนนะอ่ะส่วน แครี่บอยตามนี้เลยเพื่อน liner โตโยต้าแท้นะครับ นี่ ปิดฝา นะครับโช้คอัพทำงานได้ปกติในส่วนของกระจก ตัวแครี่บอยรุ่น G ครับ กันชนท้ายนี่เปลี่ยนมาใหม่นั้นเพื่อนนะเปลี่ยนมาให้ใหม่เลยนะครับ เปลี่ยนมาให้ใหม่เลยนะครับ ยางอะไหล่อยู่ครบนะเพื่อน เนี่ย คือสวยงามพร้อมใช้งานเลยนะครับ เพื่อนพร้อมใช้งานเลยนะครับ ใครหาอยู่รีบโทรมาเลยนะครับผมว่า เนี่ยเอกสารครับ2 <coughs> ปี2018ครับ <coughs> ขอไปครับผม เนี่ยนั่ง2ตอนท้ายบรรทุกมีหลังคาก็คือลงแคลิบอยให้เรียบร้อย 2.4 ดีเซล150ม้าลำดับที่1ครับใครซื้อสดไปก็ได้เป็นลำดับที่2และที่สำคัญได้เป็นเกียร์ธรรมดาครับเพื่อนๆเอ้ยขับไปต่างจังหวัดนี่ ผมบอกเลยถ้าใช้เกียร์ธรรมดานี่ ขับมันทันใจแน่นอนเนาะ ก็ฝากไว้ด้วยคันแรกกันเพื่อนคันที่2รถเพิ่งเข้ามา เมื่อวานตอนเย็นนะครับเมื่อวานตอนเย็นคันนี้เป็นปี20เป็นหน้าหมูป่าแล้วขยับจากรุ่นเมื่อสักครู่เนี่ยคันแรกเนี่ยก็จะเป็นหน้านี้นะครับเพื่อนมาดูคันนี้ยังไม่มีราคานะครับคันนี้ยังไม่มีราคาผมคาดว่าน่าจะ 500,000 กว่า นะครับ6806เป็นสีขาว4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ อ่ะมาดูโครงสร้างกันครับเพื่อนครับนี่น็อตเดิมๆครับ เดิมทุกอย่างที่เห็นนะครับ เนี่ยน็อตไม่เคยขยับ เนี่ยฝาหน้าไม่เคยแกะนะครับคันนี้ เครื่องยนต์เดินนิ่งๆเครื่องตัวเดียวกันนะครับกับคันแรกนะครับ 2.4 ดีเซล150 ม้า นะครับ 2GD อ่ะว่าไปในส่วนของฝั่งนี้ เนี่ยเพื่อนเดิมนะครับเดิมๆนะครับ เนี่ยให้ดู เดิมมาก นะครับแล้วก็ฝาหน้าไม่เคยแกะนะครับ ปั๊ม ABS ใสๆสวยๆเลย ไฟหน้าเป็นไฮโดรเจนนะครับ น่าจะคันนี้ไม่ใช่ตัว น่าจะเป็นตัวเริ่มต้นก็คือตัว Entry นะเพื่อนนะ ยางเป็นของ Firestone อ๋อ Bridgestone ครับ Bridgestone เป็นปี 25เลย ยางปีนี้นะครับ ยางปีนี้นะครับ ยางปีนี้เลยนะครับ ก็ เอาไปใช้ยาวๆกันเพื่อนๆเอ๋ยเนี่ย265 65 17นะครับ ยาง หน้ายางสวยๆเลยนะครับ ราคายังไม่ออกนั้นเพื่อนนะจะวันสองวันนี้น่าจะออกแล้ว นะครับ น่าจะ500,000กว่าๆเพื่อนๆอ่ะ ดู ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างเนี่ยก็คือทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ยพับเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ เป็นไฟฟ้าทั้งหมด center lock ครบนะครับ แล้วก็กุญแจได้มา1ดอกครับ1ชุด คันนี้นะครับเนื่องด้วยเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ จะเป็นเบาะจะเป็นผ้าใยสังเคราะห์นะครับ เนี่ยรอยย่นนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่มีขาดนะ ส่วนพวงมาลัยเป็น multifunction มี cruise control มีโหมดต่างๆในการใช้งานนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงบลูทูธ ดูเลขไมล์ครับคันนี้อยู่ที่ 275,226 กิโลเมตร เพื่อนๆครับในส่วนของตัวเลขไมล์เนี่ยนะครับ ในส่วนของ รุ่นนี้ผมบอกเลยว่าเลขไมล์แค่ 2-3 แสนนี่ใช้งานได้สบายๆ ใช้ได้อีกเป็น 10 ปี 20 ปีได้เลยเพื่อนนะเนี่ยจอเป็นจอ touch screen นะครับ จอ touch screen นะครับ สามารถเล่นแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ volume ก็หมุนอย่างนี้นะครับ นะครับ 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 ส่วน คันนี้ก็จะมีกล้องบันทึกหน้านะครับ หลังมาแถมมาให้ด้วยนะครับ เนี่ยเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ automatic เนี่ยแบบนี้เลยสวยๆเทียบ เนี่ยเข้าที่เพื่อนๆเห็นผ่านตาสายตาจากกล้องผมนี่แหละนะครับ เนี่ย เผื่อท่านใดหาอยู่ในส่วนของ4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้สีขาวนะ ขาวนี่ไม่ใช่ขาวมุกนะเพื่อนนะถ้าผมดูนะเป็นขาว solid นะครับขาวธรรมดา เนี่ยภายในสวยๆเนี่ย ที่พนักพิง แล้วก็ที่พักแขนมีที่วางแก้ว2จุดเหมือนกันนะครับ สวยๆเพื่อนแค่สีแห้งๆตามที่เพื่อนเห็นเลยนะครับ เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่เข้ามานะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็น liner เป็น liner แท้โตโยต้านะครับ ในส่วนของแคลรี่บอยก็สวยๆอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย นะครับ เปิดท้าย นี่ครับ สวยงามนะครับกันชนท้ายยังสวยๆอยู่มีเซ็นเซอร์หลัง2จุดให้ด้วยนะครับ มีเซ็นเซอร์หลัง2จุดให้ด้วย นะครับ ยางอะไรอยู่ครบนะเพื่อนนะ คันนี้แทบไม่ต้องเก็บงานสีเลยนะครับ เพื่อนๆก็ขัดเคลือบสีส่งมอบได้เลยนะครับรอราคาหน้าวันสองวันนี้นะครับ ดูเอกสารคันนี้ นี่ครับ ปี 20 นะเพื่อนนะ นั่ง2ตอนท้ายบรรทุกมีหลังคานะครับ เครื่องยนต์ 2.4 ดีเซล 150 ม้า ลำดับที่ 1 ครับเพื่อนๆครับ ก็เป็นอีก 1 เซตและ 1 คันนะเพื่อนนะที่ใครกำลังหาสีขาวยกสูงเกียร์ออโต้ เป็นหน้าปี 20 เป็นหน้าหมูป่าแล้วก็คันนี้มาให้เลือกนะครับ อีก 1 คัน แล้วที่สำคัญคันนี้อย่าพลาดเพื่อนๆสำหรับท่านใดที่หานะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ4ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดาไปใช้งานคันนี้เลย สวยมากแล้วได้ตัวท็อปด้วย โอเค ใครอยากได้เซตนี้ทักมา สวัสดีครับ